สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิชญา ดีมีหาญ รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์เก้าสองเก้าสองห้า เลขที่ สามสิบสาม ค่ะ วันนี้จะมาสอนการเขียนกราฟกลไกปฏิกิริยา reaction mechanism นะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะ เราจะกดเข้าที่โปรแกรม Microsoft Excel ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการคัดลอก reference นะคะ เมื่อกดค้นหาแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะกดเข้าที่ลิงก์แรกค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอแถบสีเหลืองๆนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น University of Payao ค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวเว็บจะทำการเปลี่ยนเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เราได้ดาวน์โหลดค่ะ แต่ดิฉันได้ทำการดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ แหล่งอ้างอิงของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง หน้าดังนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ รูปที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้ a เท่ากับ สอง และ c เท่ากับ ศูนย์จุดแปด x เท่ากับ สิบ ค่ะ เราจะแทนค่าสมการ a t เท่ากับ a ศูนย์ e ยกกำลังลบ k หนึ่ง t ค่ะ เพื่อหาความเข้มข้นของ x นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้สมการ bt เท่ากับ เค หนึ่ง คูณด้วย a ศูนย์ หารด้วย เค สอง ลบ เค หนึ่ง ทั้งหมดคูณด้วย e ยกกำลังลบ เค หนึ่ง t ลบด้วย e ยกกำลังลบ เค สอง t ค่ะ ก็จะได้ความเข้มข้นของ y ออกมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะหาความเข้มข้น z นะคะ โดยใช้สมการ a ศูนย์ เท่ากับ at บวก bt บวก ct ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้กราฟหน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ โดยแกน x จะชื่อใช้เป็นเวลานะคะ แล้วก็แกน y นะคะ เราจะใช้เป็นความเข้มข้นค่ะ ซึ่งชื่อกราฟนะคะ จะใช้เป็น figure หนึ่งนะคะ consecutive first order reaction ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ รูปที่สองค่ะ เราใช้ a เท่ากับ หนึ่ง f เท่ากับ ศูนย์จุดห้า x เท่ากับ สิบ นะคะ เราก็จะใช้สูตรตามนี้นะคะ เพื่อหาความเข้มข้นแกน x ค่ะ แล้วก็เราก็จะใช้สูตรตามนี้เลยนะคะ เพื่อหาความเข้มข้นของแกน y ค่ะ แล้วก็ใช้สูตรนี้นะคะ เพื่อหาความเข้มข้นของ z ค่ะ เราก็จะได้ค่าแบบนี้ออกมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้กราฟที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ โดยแกน x นะคะ จะเป็นหน่วยของเวลานะคะ แล้วก็แกน y นะคะ จะเป็นหน่วยความเข้มข้น โดยกราฟจะมีชื่อว่า figure สอง นะคะ consecutive first order reaction ค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนนะคะ ให้เส้นความเข้มข้นแกน x นะคะ เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ความเข้มข้นของแกน y นะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ เราจะกดคลิกซ้ายนะคะ แล้วก็กดจัดรูปแบบชุดข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่ถังสีนะคะ แล้วก็กดไปที่ตัวทำเครื่องหมายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดเข้าไปที่ตรงคำว่าเติมค่ะ กดไปที่ไม่เติมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็กดไปที่ตัวเลือกตัวทำเครื่องหมายนะคะ กดในตัวค่ะ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันได้ทำการเปลี่ยนให้เป็นสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดเข้ามาที่ความเข้มข้นแกน Z ค่ะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวนะคะ ตอนนี้ เส้นก็จะเป็นสีเขียวเรียบร้อยนะคะ เราก็จะกดเข้ามาที่ตัวทำเครื่องหมาย ตัวเลือกตัวทำเครื่องหมาย กดในตัวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้กราฟ ที่มีหน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ จากนั้นนะคะ รูปที่สามนะคะ เราจะใช้ a เท่ากับหนึ่ง b เท่ากับ ศูนย์จุดห้า และ x เท่ากับ สิบ ค่ะ เราจะใช้การหาความเข้มข้นของ x นะคะ โดยใช้สูตรตามนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สูตรตามนี้เพื่อหาความเข้มข้น y ค่ะ เมื่อคลุมลงมาทั้งสองคอลัมน์แล้วนะคะ เราก็จะได้ค่าออกมาตามนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กราฟของเราก็จะเป็นรูปลักษณะตามนี้ค่ะ โดยชื่อกราฟของเรานะคะ จะชื่อว่า Figure สาม Reversible First Order Reaction นะคะ ซึ่งให้แกน y เป็นความเข้มข้นและแกน x เป็นเวลาค่ะ เราก็จะเปลี่ยนให้ความเข้มข้น x นะคะ เป็นสีแดงค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนความเข้มข้น y นะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ โดยเปลี่ยนให้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้กราฟที่มีหน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ รูปที่สี่นะคะ เราก็จะใช้ a เท่ากับ ศูนย์จุดห้า b เท่ากับ ศูนย์จุดห้า และ x เท่ากับ สิบ ค่ะ โดยเราจะหาความเข้มข้น x นะคะ โดยใช้สูตรตามนี้ค่ะ และเราก็จะหาความเข้มข้น y นะคะ โดยใช้สูตรตามนี้เหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อคลุมทั้งสองคอลัมน์เสร็จแล้ว เราก็จะได้ค่าออกมาประมาณนี้ค่ะ ซึ่งกราฟของเรานะคะก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ โดยชื่อกราฟของเรานะคะ ก็จะเป็น Figure สี่ Reversible First Order Reaction นะคะ ซึ่งแกน y จะเป็นความเข้มข้นและแกน x เป็นเวลาค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนให้ความเข้มข้น x นะคะ เป็นสีแดงค่ะ โดยจะใช้เป็นรูปทรงวงกลมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปลี่ยนความเข้มข้น y ของเรานะคะ ให้เป็นสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนให้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้กราฟที่มีหน้าตาประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ รูปที่ห้านะคะ เราจะใช้ a เท่ากับ ศูนย์จุดหก b เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง และ x เท่ากับ สิบ ค่ะ โดยการที่เราจะหาความเข้มข้น x นะคะ แล้วก็จะใช้สูตรตามนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะคลุมยาวลงมาค่ะ และความเข้มข้น y นะคะ เราก็จะใช้สูตรตามนี้ค่ะ แล้วก็คลุมยาวลงมาเหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้กราฟนะคะที่มีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ โดยกราฟนะคะจะชื่อว่า Figure ห้า นะคะ Reversible First Order Reaction ค่ะ โดยแกน x นะคะจะเป็นเวลาแล้วก็แกน y เป็นความเข้มข้นค่ะ โดยนะคะเราจะเปลี่ยนให้ความเข้มข้น y นะคะเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนให้รูปทรงนะคะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ความเข้มข้น x นะคะเราก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีแดงค่ะ ซึ่งเราก็จะได้กราฟที่มีหน้าตาประมาณนี้นะคะออกมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ รูปสุดท้ายนะคะ คือรูปที่หกค่ะ เราจะใช้ a เท่ากับหนึ่งนะคะ และ x เท่ากับสิบค่ะ โดยเราจะหาความเข้มข้น x นะคะ จากสมการนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคลุมยาวลงมานะคะ แล้วก็เราจะหาความเข้มข้น y นะคะ โดยใช้สมการนี้เช่นกันค่ะ แล้วก็คลุมยาวลงมาค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะได้กราฟที่มีหน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ โดยเราจะให้ชื่อกราฟนะคะ ชื่อว่า figure หก นะคะ irreversible first order reaction ค่ะ โดยให้แกน y เป็นความเข้มข้นและให้แกน x เป็นเวลาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนให้ความเข้มข้น x นะคะ เป็นสีแดงค่ะ และให้ความเข้มข้น y นะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็เปลี่ยนให้รูปทรงนะคะ เป็นสามเหลี่ยมค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้กราฟที่มีหน้าตาประมาณนี้ออกมานะคะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะก็จะถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ